สวัสดีครับผมตะโกดานนะครับและเราเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไวนาทนี่ด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะเพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับปกินี้ถ้า เราไม่ได้เล่นตามที่เรายังไงอะ่ะไม่ไม่บุกตรงกลางอะ่ะเราเราแพ้น่าจะแพ้แล้วเพิ่มว่าทีมเขาอะ่ะแบ่งซ้ายมาขวามาทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็บุกตรงกลางอย่างเดียว ไม่มีตัวถังเลยหรอเล่นตัวลิปโป้ดีกว่าผมว่าถ้าผมเล่นช้างอ่ะ มันจะตีได้ช้าไงกว่าริโปผมว่านะพอริโปผมจะเลือกอาวุธอันหนึ่งนอกนั้นก็กหมด so what you what part of these tales is actually true hmm. i suppose it's the part where no one ever defeats me Torf. ใหม่ๆเราจะต้องเก็บเวยวนะครับถ้าไม่อยากเ,เอ้ต้องตีพวกตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเราเห็นมันเล็กอย่างเงี้ยนะคือมันให้เยอะกว่าพวกทหารนะด้านคลายดูดูด้านซ้ายนะครับอ,อด้านซ้ายอ่ะ ือมันจริงๆมันก็ให้พอๆ,ๆกันแหละเรายังไม่เลือกรองเท้าเลยเราเลือกเป็นรถคู่ดาวดีวกว่ารถคู่ดาวสิบห้าเปอร์ เล่นยากนะครับตัวนี้ผมว่าจะซื้อเหมือนกันแต่แบบ เราเล่นไม่เป็นนั่นเขาก็เล่นไม่เป็นนะครับไอ้คู่ต่อสู้เราเออเอาถ้าจะหลักหรือไม่ก็หลุดอะไรอย่างเงี้ย หรือเครื่องไม่ดี <Ultimate. S 1> ไปช่วยตรงกลางมนะั้ะหายเลย protects the dragon kingdom and i protect her my enemy has been defeated no. Ultimate. No. Ultimate. No. none no. shall pass through me no. ตอนนี้เขาปล่อยธาตุปล่ยบอดออกมานะ s <S ตายก่อนนะโอ้ว่าจะใช้เพิ่มพลังนะครับโอเคเราก็เลือกเัวกันนี้ เราเหลือสี่คนแล้วมั้งเพราะไอ้คนน่าจะออกนะถ้าอย่างนั้นบุกตรงกลางดีกว่าเพราะถ้าไม่บุกตรงกลางเราน่าจะแพ้นะครับ Your tower has been แล้วเพิ่งว่าตัวที่ผมเล่นนะ่มันจะเหลือแบตน้อยด้วยนะร,รีบไปเลยดีกว่า Hero? I just don't want to see the people suffer. None shall pass through me! Your team has destroyed a tower! He's the dragon! I never fight just for the sake of fighting. My battles need to have meaning. บุกตรงกลางบุกกลางอย่างเดียวนะครับจะได้จบจบไ้ตัวนี้ก็ยังเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะตัวนักเวทฝั่งเราอ่ะ นี่ถ้าเขาแบบฆ่าเป็นเนอ่ะแบบเกี่ยวตายแล้ว protect I the her yearn for a worthy opponent งมันไม่อึดมากเท่าไหร่ โอ้ยข้างล่างยังเก็บไอ้นี้อยู่เลยเก็บไอ้มอนนี่เล่นอย่างนี้เลยดีกว่าอับเกาดทองถ้ารักเต็มแล้ว ตอนนี้เวลา12บสอนาทีนะมันน่ากันเปเพราะตัวของทีมเราอะ่ะคือเอ็ดบ้าท,ที่อยู่ในทีมเราอะ่ะมัน มันไม่ไปไหนเลยนะเห็น m aw nauc so ่บ้าง <the> ดูหมุนวนวนไปเรื่อยดูคนเดียวเองโทรไม่มีใครมาช่วยเลย จะบุกให้เคลียร์เลยก็ยังไงกันเนี้ย <year> บุกหน่อยดีบุกหน่อยดีนิ่งเลยนิ่งเลย For fight just for the sake of fighting. Legendary! My battles need None shall pass through me! Here! Yeah. I yearn for a worthy opponent. Legendary! Yeah. โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบอยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับสไครด้วยนะครับขอบคุณครับ